สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้ดูแตงเขาเรียกแตงธิเบตนะคะ หรือว่าชื่อของเขาคือฮามิกัว เขาบอกว่าข้างในจะหวานกรอบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจริงหรือเปล่า โลละห้าสิบบาท ลูกนี้สามโลครึ่งนะคะ ที่เขาผ่าให้ดูเขาจะทำลักษณะนี้เลยนะ มันใหญ่ มัน มันทั้งใหญ่ทั้งยาว จะผ่าให้เป็นสามเหลี่ยมจะทำให้ดูข้างในเป็นยังไงนะคะ มาไกลซะด้วย ดูสิดีหรือเปล่า โอ้โห ร่อนเลยพอผ่าปุ๊บ ให้ดูข้างใน มาจากทิเบตเชียว เขาบอกว่าหวานฉ่ำหวานฉ่ำเดี๋ยวเรามาดูว่าจริงหรือเปล่านะ ติดติด อ่ะ ให้ดูเป็นยังไง เนื้อเป็นไงบ้าง เหลืองสวยเลยนะเนี่ย สวย ถือว่าสวยเลย อ่ะ ให้ดูข้างใน เป็นไง ก็ยังไม่ถือว่าฉ่ำเท่าไหร่เนาะ ดูแล้วก็เฉยๆ แล้วก็ไม่ได้ถูกด้วยนะคะ ไม่ได้ถูกนะ ผิวเป็นแบบเนี้ย เขาบอกว่าต้องเหลืองอย่างนี้ แล้วหอม นี่ดมแล้วหอมนะ ถึงจะอร่อย ถ้ามันถ้าไม่หอมมันก็จะไม่อร่อย เดี๋ยวผ่า ผ่าตัวนี้ให้ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวหั่นตัวนี้ให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เอาเม็ดออกก่อนนะคะ เราจะกินแล้วก็ตัดเข้าไปในนี้เลย เอาเม็ดออกเลย ลองเอาเม็ดเพาะดูนะ เผื่อจะไม่ต้องซื้อเขากินแล้ว <laughs> จะได้ผลไหม <laughs> ปลูกเองเลย อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ เข้าไปอย่างนี้เลย เพราะว่าที่เข้าไปอย่างนี้เพราะอะไรวะ ตรงนี้มันดูหนาเห็นนะ ดูหนาเลย แล้วก็เข้าแค่ตรงนี้ ทำเหมือนแตงโมอ่ะ ผ่าเหมือนแตงโม ทรงเดียวกับแตงโมไปเลย ทำเหมือนกัน เดี๋ยวเขาดมหน่อย หอมจริงๆ นี่นะ ใส่ไปอย่างนี้ทั้งชิ้น เป็นไง นี่แหละ เดี๋ยวลองลองชิมรสชาติให้ดู ก็ไม่ได้ถือว่าฉ่ำเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูว่าเขาบอกว่าหวานกรอบมันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวชิมให้ดูนะ เขาบอกหวานกรอบ เดี๋ยวทดลองดิอืม อืม หวานจริงๆเนี่ยหวานของจริง อืม เออหวานแล้วอร่อยเลย หวานหอมอร่อยเลย ใครเจอลองซื้อกินนะ แต่ว่าต้องเอาแบบ สุกๆแบบนี้นะ คือเหลืองอะ่ะ ถ้าไม่เหลืองมันก็จะกรอบมากกว่าหวาน ต้องต้องให้เหลืองอย่างเงี้ยแล้วดมแล้วหอมเนี่ยกำลังดี อืมประมาณนี้ หั่นให้ดู อันนี้คือแตงธิเบตฮานิกัว ไม่รู้ชื่อเรียกถูกหรือเปล่านะ เดี๋ยวที่ที่ศึกษาข้อมูลมาก็ชื่อฮามิกัว นะคะ ก็ยังไงอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ลองไปหาชิมกันดู นะแตงธิเบตมาไกล ก็ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ